เรีย
แหมนี่เขาเพิ่งเข้าไอ้ประกวดเอ้าจะไม่เหมือนได้ไง
เอาก็ได้ง่าย
เอาเดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดูเขาจะเก่งไหม ไอ้เด็กผู้นักแสดงอยู่แล้วดูแปลกๆเลย เดี๋ยวดูเด็ก
เรื่องนี้ดังจะตาย ไอ้อัน ไอ้อันซื่อๆชมพู่ที
เรีย
เดินไม่เหมือนเลยเดินไม่เหมือน
เรีย
เอาแล้วอันไม่เห็นใคร ไม่เห็น
เรีย
ซีเค
เธอคิดอะไรอยู่เลยอ่ะ
ไม่ ฉันไม่คิดอะไรทั้งนั้น ตอนนี้ฉันคิดถึงแต่ว่าฉันรักคุณ แค่คุณรักฉันเหมือนเดิมอะทุกอย่างมันก็จบ ตอนนี้ฉันเป็นอิสระแล้วนะคะ ฉันไม่มีลูก ฉันไม่มีสามีที่คอยทารุณฉัน ต่อจากนี้ไป ฉันจะรักคุณได้เต็มที่
เรีย เรีย เรียพอได้แล้ว
ซีเค
เธอจำไม่ได้จริงๆเหรอเรีย เธอนึกสิ นึก
ดุ
คุณชายเล็ก
ใครบอกล่ะ เทวดาหน้าตีต่างหาก
อ๋อ มันมีลูกไอ้อัน
คุณเกียรติกร
ไอ้ชายเล็ก
คุณนั่นเองอะ แล้วซีเคล่ะ คุณชื่อซีเคไม่ใช่เหรอ
มันหลอกไงพี่ น้องชาย
ซี เค เนี่ย
น้องชายมันจะแก้แค้น
เป็นชื่อจริงๆของผม C ย่อมาจากเชง ส่วน K เนี่ย ย่อมาจากเกียรติกร ก็ชื่อมันยาวนะ ฝรั่งมันเรียกไม่ได้ ก็เลยต้องใช้ชื่อย่อ เราเป็นคนจีน แซ่มาก่อนชื่อ ซี เค แซ่เชง ชื่อเกียรติกร ผมรู้นะ ว่าคุณจำผมได้แล้ว แล้วคนนั้นน่ะ
กับแซ่ เคก็เกียรติกร
จำได้หรือเปล่า
อ๋อนั่นเล่นเป็นน้อง
เป็นน้องเออเป็นชายใหญ่
เขาเป็นคุณชายใหญ่ของบ้านหลังนี้ เธออาจจะจำไม่ได้นะ เพราะว่าตอนนั้นเธอยังเล็กอยู่
จะเล่นบทบ้าได้ป่ะเนี่ยบทบ้านะเมื่อกี้เดี๋ยวมันบ้าได้
แต่ก็ไม่น่าเชื่อ ว่าจะโตทันมาเป็นเมียน้อยเขาได้
ก็ตอนนั้นมันยังเล็กอยู่
แต่ต้องขอบคุณเธอมากเลยนะเลยา
เออมันยังเล็ก
ที่เธอทำให้ฉันมองออก
ที่มันมันอยู่กับแม่
ว่าความประทับใจที่เราเจอกันครั้งแรกเนี่ย
มันอยู่บ้าน แม่มันกลัวก็เลยย้ายออก
มันเป็นแค่ภาพลวงตา
แต่ในที่สุดมันก็เข้ามา
ที่เธอสร้างมาเพื่อโกหกทุกคน
เออ มันอยากเป็นมันอยากเป็นคุณนายไงคุณนายบ้าน
แล้วยังโกหกว่าสามีของเธอเนี่ย ไม่ดีกับเธอต่างๆนานา โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าฉันเนี่ย รู้เรื่องหมดแล้ว ว่าสามีของเธอ คือพี่ชายของฉัน
ไม่จริง
มันเป็นหน้าที่ของฉันเอง ที่ต้องช่วยพี่ชายพิสูจน์ความจริงใจจากเธอ ถ้าเธอจริงใจ เธอก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอฝัน เพราะว่าเธอมีลูกผู้ชาย
แต่เดี๋ยวลูกของมันน่ะไอเมียหลวงเอาไปเป็นลูก
แต่เธอเป็นผู้หญิงที่ไม่ละอายต่อการทำผิดศีลธรรมเลยา
ลูกเมืองนอกแต่ว่ามันมาเมืองไทยมันแจ้งเป็นลูกของเมียหลวง
เลยา เธอเป็นผู้หญิงใจง่ายไม่ละอายต่อบาปไม่มีศีลธรรม
หยุด หยุดด่าฉันสักทีแล้ว แก แกมันไอ้เจ๊กบ้าไอ้มนุษย์ลวงโลกฉันเกลียดแกฉันเกลียดพวกแกฉันโกรธเลย
เรยา เธอนี่มันไม่เปลี่ยนไปจากเมื่อตอนเด็กๆเลยนะ ฝันว่าอยากจะเป็นนางฟ้า แต่เป็นนางฟ้าสวยแต่รูป ปากร้าย ใจแข็ง หยาบคาย เราจบสิ้นกันแล้วนะเลยา กลับบ้านไปซะ บ้านหลังนี้ไม่ต้อนรับเธออีก พวกเรารังเกียจเธอเลยา
กรี๊ดไม่ใช่มันมีกรี๊ด
ฉันไปแน่ ฉันจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่ให้มันเป็นเสนียดของฉัน ฉันจะกลับไปสมน้ำหน้าพี่สะใภ้ผู้ดีตีนแดงของแก ที่มันทนใช้ผัวร่วมกับฉันมาตั้งนาน ฝากเลี้ยงลูกฉันด้วยกันละกัน ฉันรู้ว่าพวกแก เป็นพวกเกลียดตัวกินคน บ้าลูกชายบ้าเสือแท้สืบสกุล มีลูกฉันโตเมื่อไหร่ฉันจะกลับมาจัดการพวกแก
พ่อเธอเลยา
มันมีมันมีค่า
เด็กที่เธอไม่ต้องการ เขาชื่อเด็กชายเกียรติ เจนพานิสกุล ฉันแจ้งเกิดวันนี้
เมียหลวง
ช้าไปหกเดือนแต่ไม่เป็นไร
แจ้งเป็นลูกของเมียหลวงแจ้งเกิดเมืองไทย
ฉันถือว่าวันนี้เป็นวันเกิดเขา
นี่ไงเขาแจ้งวันนี้แหละแจ้งเกิด
เราแจ้งอำเภอว่าพ่อเขาคือนายก้องเกียรติเจนพานิสกุล
แม่เขาคือ
และแม่คือ
เมียหลวง
นางนฤดี เจนพานิสกุล เขาจะโตขึ้นมาเพื่อรับมอบบ้านหลังนี้ รวมทั้งทรัพย์สมบัติ ของตระกูลเชง
ลูกมันก็เลยดี
เมื่ออายุบรรลุนิติภาวะ
ลูกมันได้หมดแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นลูกของไอ้
คนที่ไม่มีสายเลือดเกี่ยวข้องกับเขา
เพราะว่าลูกมันเกิดเมืองนอกไง
ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งนั้น
ถ้าเมืองนอกเมืองนอกเป็นลูกของมันแต่อยู่เมืองไทยเป็นลูกของ
ไม่จริง
เพราะมันแจ้งใหม่แล้วนั่นก็ไม่มีสิทธิ์
ไม่จริง ไม่จริง
อันนี้มัน
นะคะก็ถือได้ว่าเป็นรางวัลสูงสุดเลยนะคะแต่แต่ว่าต้องบอกว่าน้องๆทุกคนทำได้ดีมากๆนะคะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้งสิบคนก่อนค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ และในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะน้องก๊อตจิรายุตันตระกูลนะคะจะเป็นผู้เชิญรางวัลและประกาศผลรางวัล Top of the Idol ค่ะและน้องเต้ยพงศกรริกานนท์นะคะจะเป็นผู้เชิญป้ายค่ะ
เอ่อรางวัล Top of the Idol Project ทรี นะครับ ได้แก่ ไอ ดี ห้า น้องไอซ์ครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับน้องไอซ์ ค่ะกับ Top of the Idol นะคะ และคนที่จะให้เกียรติขึ้นมามอบถ้วยรางวัล Top of the Idol นะคะก็คือนักแสดงมากฝีมือคุณเบนซ์พอชิตาณสงขลาค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเบนซ์ด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทเลยนะคะก็จะมามอบรางวัลนะคะให้กับ Top of the Idol ของเราค่ะกับน้องไอซ์ ไอ ดี ห้า ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ นอกจากถ้วยรางวัลแล้วนะคะแล้วก็มี gift voucher ค่ะจาก Prima Diamond นะคะมูลค่า สองแสน บาทค่ะขอเรียนเชิญคุณรุ่งนภาเงางามรัตน์นะคะมอบรางวัล gift voucher มูลค่า สองแสน บาทด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะน้องไอซ์นะคะยังจะได้ gift voucher นะคะคอร์สทำผมจาก Park and Bong and Friends มูลค่า สามหมื่น บาทด้วยนะคะขอเชิญมิสเตอร์มิงซิงปาร์คนะคะ President และคุณพงศธรจิโรจน์วงศ์ Vice President เป็นผู้มอบรางวัลให้กับน้องค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะให้กับ Park and Bong and Friends นะคะที่มาทำผมให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดทั้งสิบท่าน